นี่แหละในหูว่าแต่หูกับปู
โอ้ยกบ
แม่นบ่
กบ
เอาสามเอ้ยสามเลยบัดนี้นี่กับแมน
ไล่ๆคือกบ
จับตัวนี้อีกจับตัวนี้อีก
เดี๋ยว
หมองเดียวสามเลยครับบัดนี้ บัดสิมัน
นี่
นี่
ไห
สมพอว่าหมองนี้แมนบ่เพิ่นละ
เอ
เอ้้
ย
ย สิมันครับ
เหมือนสิมานไกลๆกันเอง
สามตัวเลย หนึ่ง สองสามจุ่มกันอยู่เลยครับ
นี่
นี่บัดสิมัน
เอาหมัน
สามแต้มรวดเลยอยู่หมองเดียวครับ แล้วพี่น้องว่าเป็นแฝดสามครับแฝดสี่
สี่หุย
เห็นแต่หัวเห็นแต่หัว
เห็นบ่
เดี๋ยว
มับ
เฮ้ย
จังได้จังมาเอิ่นกันมาอยู่
โมเป็นสามแล้วครับบัดนี้
เป็นสี่แล้ว
สี่เลยครับอยู่ใกล้กันเลยนี่ นี่นี่นี่ นี่ มึงนึงสำลังเหยียบหัวผลแล้วนั่งถ่ายรูปนี่ครับ <laughs> เมื่อเปิดคืนพ่อซี่เลยให้มองเดียว มาแล้วมาแล้วบัดนี้ต้องห้อยหนังเพิ่นครับ เถือลงมาไกลๆเองนี่เอา ตัวสวยไม่สวย ไหลลงมาแต่ผลเนาะ อุ้ยตัวงามงามกว่ามูเลยตัวนี้
โอ้
ตัวเอกกว่ามู
เอา
เอาเลย ใส่สวยๆ
โอ้
ใส่งามกว่าตัว
ยาก
ใส่เอฟเลยตัวนี้ นี่
เอฟเล
สวยๆงามเลยครับ
ย
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุภูสุคน FC เก่า FC ใหม่
สวัสดีค่ะ
ในเวลาพาพี่น้องลงทงอยู่แล้วครับ หลังจากไป ทำธุระทางสุพรรณนะครับร้านเขย
ไปเอาบุญแอว
อ๋อ
เขาเอิ้นบุญแอว
ไป ใช้เวลา2 มื้อก็คืนหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
กลับมามีโอกาส
3 มื้อ
มาเลาะ ดูน้ำกันครับมื้อนี้ว่าสิมันทำใด ห่างหายไปหลายมือครับ คือสิบ่ทันลืมกันดอกเนาะครับ
ยายอาจกับบ่ลืมพี่น้องยังคือหอดพี่น้องอยู่เนาะจ้ะเนาะ ไป3 มื้อห่างกัน เข้ามาหาคลิปให้พี่น้อง ไปจ้ะลุยเลย
สิมันทำใดมื้อนี้ ไปยาวๆเลยครับ
แล้ว มาพอแล้ว
แต้มแรกแห่งมัน ไปกบง่ายพี่น้อง
ง่ายจ้า
เอาแล้วเอาแล้ว หลังจากหยุดไปหลายมือเนาะครับ
แม่นจ้ะ
หลุดตัวใหญ่ตัวน้อยเปิดโซ่แล้วนะ
ไอ้
เอาคนเต็มเด้อเหนียวแตกแล้ว
อุ้ยตัวงาม
ตัวงามอยู่เต็มแรกแหกมัน เอาปลายมือหน่อยเนาะจังน้อยเบิ่ง สวยงามเต็มแรกแหกมันครับ
มาแล้วพี่น้อง
เหนียวใส่ปีกลิงเลย
<laughs> หมานนี่
มาแล้วขาวจั๊วะเลย มันมันครับเต็มแรกหลังจากหยุดไปหลายมื้อ งานแต่งร้านสาวเพิ่งกลับมาเนาะครับรู้เหนียวเต็มไงเลย งาม แต่บนหูปันได เต็มแรกแหกมัน
อ้าว
สวยๆเดี๋ยว้กัน 1 2 3ไปเรื่อยๆเดี๋ยวตามมา
มันหมานเด อหมัน ยาทอดอีกแล้ว
100%
จัก เพราะว่าเห็นแต่ เอาเกลียวจับมันดังเชาะ เชาะสิอยู่บ่พี่น้อง
ของแท้อยู่
สิอยู่บ่
เพิ่นสิอยู่บ่อยู่แค่นั้นแหละ ว่าเพิ่นเถือลงไปอยู่
นี่
เหนียว เพิ่นสิออกหรือเพิ่นสิอยู่โอ้ยออก
โอ้ยออก
โอ้ย
ยังพอดังโชดแจะ
โอ้ย ค่อยๆเพิ่นมาเหยียบอยู่ข้างๆ
โอ้ย สมพ่อดังดัง
กบหรือเขียด นึกว่ากบ
โม ได้กบได้เขียดก็เอาเนาะจ้าเนาะ หายาก
แต่เพียงพอแต้มที่สองครับ เป็นกบเมียบ กบนอนตมครับ ไม่อยากมาจับ หาอยู่คนละงาน ผมนอนตมครับ
เห็นที่หัวโผล่ จับเลย
เนี่ยเพิ่นจะเต้น <laughs>
<laughs>
แต้มที่สองข้างไล่ข้างท้ายเลย แต้มที่สองมาแล้วครับ
มันมา
นอนตม ไปฟัง อันคูเลย เนี่ยตัววังหนึ่ง นี่เปิดต่อมา อ่ะยัด คนถอยเหรอ นี่แหละในหูว่าแต่หูกับปู
ห้อยกบ
แมนบ่
กบ
เอาสามเอ้ยสามเลยบัดนี้นี่กับแมน
ไล่ๆคือกบ
จับตัวนี้อีกจับตัวนี้อีก
เดี๋ยว
หมองเดียวสามเลยครับบัดนี้ บัดสิมัน
นี่
นี่
ไห
ต้องพอว่าหมองนี้แมนบ่เพิ่นละ
เอ
เอ้้
ย
ย สิมานครับ
เหมือนสิมานไกลๆกันเอง
สามตัวเลย หนึ่ง สองสามจุ่มกันอยู่เลยครับ
นี่
นี่บัตรสิมาน
เอาหมานหมานหมาน
สามแต้มรวดเลยอยู่หมองเดียวครับ แฝดสาม ไงขู่ของแท้บ่พอขืบครับ แฝดสามก็มาบ่บัด
นี่
อ่ะ
หมานแล้ว
บัดสิได้อยู่หมองเดียวสามเลยครับ
หมานจ่อย บัดสิได้ก็บ่ยาก
แฝดสาม บัดสิมานแฝดสามก็มาแล้วครับบัดนี้ หยุดเที่ยงกันเลย
มันอยู่จุ่มกันเนาะ
แล้วพี่น้องว่ามันแฝดสามครับแฝดสี่
สี่หุย
เห็นแต่หัวเห็นแต่หัว
เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาภาพนี่ เต้นซะเนาะ เอาคนจีเต้นให้แต่อยู่ไกลน้ำ
มับ <laughs> จังได้จังมาเอิ่นกันมาอยู่
เฮ้ย โมเมนสามแล้วครับบัดนี้
เป็นสี่แล้ว
สี่เลยครับอยู่ใกล้กันเลยนี่ นี่นี่นี่ นี่ มึงนึงสำลังเหยียบหัวผุนแล้วนั่งถ่ายรูปนี่ครับ <laughs> เมื่อเปิดคืนพ่อซี่เลยให้มองเดียว มาแล้วมาแล้วบัดนี้
เฮ้ย มันบ่พี่น้อง
บ่มันแฝดสามซ้ำผลสุดท้ายแฝดสี่ครับ มาเปิดนั่งแผ่ๆอยู่
สี่เลยเนาะ จังได้จังมาโฮมอยู่บนเดียวบาดเอาหาต่ออีกพี่น้อง รุ่นซอยกัน
รุ่นนี้ครับรุ่นนี้ครับ โอ้ย
แต่ยายอาจเนาะ
มองนี่ สี่เลยครับ อาจปล่อยอีกแล้วครับแถบ ที่หา ตั้งไทยแลนด์เหรอ
เร็ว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 
เดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมก่อน
คนกำลังเมียจุ
เลยดิแต้มที่หาของแท้บ้าง
แต้มที่ห้า
เอาเลยเอาเลย
ปุ๊บ
ภาพนิ่งก็บ่ได้
นี่
ตัววงหนึ่งเตะลงน้ำครับ
นึงเอาก็บ่ได้เต็นลงน้ำก่อน
อยากได้แต่ภาพเพิ่นหลาย
<laughs>
ให้ทายแต่พี่น้องเบิ่งเพิ่นละเตะลงน้ำก่อนข้าจะเปลี่ยนมุมอยู่ เพิ่นก็หกไปตีมองนี่ แต่ก็เป็นแต้มหกของเฮาเหรอคันสันมันเจ็ด <laughs> ปล่อยลงน้ำจ่อยตัวหนึ่ง
เดี๋ยวบ่ทันบ่ได้
บ่เป็นหยังน้ำเพิ่นเหลือหลายอยู่ มีโอกาสมาเลาะไหม <laughs> มาตาเพ่งพออีกแล้วเร็วๆ ลีลาว่าได้อีกแล้วตัวหนึ่ง
ลีลาบ่ได้ทางกบแมบ
เป็นบทเรียนแล้วนี่เคลียร์เพิ่นดุดลงนี่
ไผดูลงมาดัน
นี่แหละ
วันนี้นะ
คุบเลยแล้วก็จกหา
พี่ ลีลาบ่ได้
ตัวหนึ่งเป็นบทเรียนแล้วอู้ตัวนี้งามกว่าหมู่
อู้ อู้
เอ้ย
อู้
กบทางนี้ข้างดำเนาะ
แม่น
ข้างไล่ข้างดำ
น่ะ
เหลืองหุยๆเลย
ตุกกระดำ เหลือง
เพิ่นดำน้ำเพิ่น มาแล้วแต้มที่6โอ้แต้มที่7แต้ม6งานนี่เนาะ มารั่วๆแล้วครับ มารัวๆอยู่ในงานนี้แล้ว ปล่อยถิ่มไปแล้วลงปล่อยลงน้ำไปแล้วตัวหนึ่ง อยากได้แต่ภาพสวยงาม อยากถ่ายพี่น้องเห็น นี่หมานบัวบัดนี้ <laughs>
มัน
อาญาตะเพ่งหมานอีกแล้ว
มันแต่ผู้เดียวเจ้าวะ
ขั้วเหยียบเบิ้งเบิ้งมาเบิ้งค่อยค่อย ขั้วเหยียบเพิ่น เน็กลงขางโตเลยนี่
โอ้
นี่เห็นแต่ดังเห็นแต่ดัง
เห็นแล้ว เห็นล่ะ
เปิดให้จักหน่อยนะสิพ่อได้
บัว
พ่อได้เยอะมั่ง
บัวบัว
เอาเลยขั้นสัน
มันผาดไปแล้ว
<laughs>
อุ้ยผาดโตบางไงมันลงนึง
แต้มที่8มาแล้วครับ แต้มที่7ของเขาในงานนี้ นี่หมานบัว งานเดียวจบเลย มาอีกแล้วครับ
หัวเขียวลึก
อยู่ไกลน้ำอยู่ดอกเนาะ
นี่ล่ะ หัวเขียวคือ จิก ไอ้
ไถ โดดลงน้ำแล้วบ่ นี่เด้นี่เด้ เห็นแต่หัวหน่อยๆพอเลาะ
หัวเขียวพี่น้อง นั่น ลงตรงล่ะพี่น้อง
งานน้ำเพิ่นยังหลายอยู่แต่หมองเคลียร์เพิ่นหมองเคลียร์เพิ่นบ่หลายหมองเปิดบ่หลายครับ บ่ตกเลยค่อนข้าง เครื่องค่อนข้างต่อ สร้างมัน ก็เคลียร์แต่หมองแคบๆถือว่าน้ำยังเหลืออยู่ครับ อันนี้บ่เป็นสาเด้อ วานเขาได้เกี่ยวได้ฮอดติดหนทางเลย
แม่นบ่
อ้าวอ้าว
นี่
มาอีกแล้วครับอยู่หม้องเก่าเลย อยู่นกสอง
มาอีกแล้ว
แถบที่10ครับ
มัน
ว่าจะเต้นแล้ว
ปูแหละเนาะ
หน่อยๆที่สอง
คักเว้ย
มาเพ่งหมานอีกแล้วครับ มึงห้อยเพิ่นถือ ไถลงมาพี่ ไถมาเอาง่ายอยู่พี่ ญาติ นี่คนละงานอีกแล้วครับ ตาเพ่งขึ้นมาจากงานมีน้ำบางหนึ่ง มาลองงานแห่งขึ้นมามาพอง่ายหนีเลยครับ เปิดจงปง
เป็นอืดตืดเนาะ
นี่ก็ค่อยเพิ่นเถือหน่อยจากผีไปผีเพิ่นบ่นั่ง เพิ่นเป็น ปักหลักง่ายไหมเอา
เห็นบ่
เถติ้งขิงแล้วหมุนซ้ายหมุนขวาล่ะ นั่นนั่นเอาเลยอุ้ยบ่ได้ภาพอีกแล้ว เอา
เอาเอาเอา
มือออก เอาจับเลยบัดนี้จับเลย
โอ้
<laughs> มือนี้พอแต่ตัวดื้อ
ดื้อแท้วะ
แต้มที่11เป็นกบไงอีกแล้วครับเพิ่นเหี่ยวแตกเด้ก็เพิ่นสิดื้อ ใส่กำลังตำปนแซ่บๆเลยมื้อนี้ กระดูกอ่อนๆ เลาะไปเลาะมามาตก เอากบพอดีมาตกเอากบอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง
ตกคงล่ะ อุ้ยนักคนโตน
ลองเคลียร์งานบ่มีน้ำมาเลยงานนี้ได้ง่ายหนึงแล้วครับ เพิ่นเปิดแล้วห้อยขี้เก่าเพิ่นเปิด น้ำอยู่สองงาน ทำเลนี่ แต่งานนี้บ่เท่าใดดอกหลายแต่เขาบาเล่ เฟื่องเป็นเครือหก เขาบาเล่กับต้นสนุนาหลาย แสดงว่าแถวนี้เพิ่นบ่เล่นสารพิษคือกัน มื้อนี้ก็มาไกลอีกมื้อนึงครับ ข้ามมาฮอดเขตสีขอ ก็40-50 โลจากบ้านมาครับ ไปกลับก็เป็น100 โลพุ่นละครับ เลาะไปเรื่อยๆ ตาเพ่งมันอีกแล้ว กบง่ายอีกแล้ว ตัวห้อยหนังเพิ่นครับ เถือลงมาไกลๆเองนี่ เอา ตัวสวยไม่สวย ไหลลงมาแต่ผลเนาะ อุ้ยตัวงามงามกว่าหมู่เลยตัวนี้
โอ้
ตัวเอกกว่าหมู่
เอาเอา
เอาเลย ใส่สวยๆ
โอ้
ใส่งามกว่าตัว
ยาก
ใส่เอฟเลยตัวนี้ นี่
เอฟเลย
งามเลยครับ ตัวนี้ใส่งามกว่าหมู่ครับ ลงแต้มเหรอ บ่ 10 กับ 11 ล่ะครับ <laughs> เป็น 11
11 ล่ะ ต่ำ ต่ำยายอาจนับ
สรุปยอดล้างกบให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ หมานโลหนึ่ง นับแล้วครับ ได้โลหนึ่ง <laughs> พลาดไปแต้มหนึ่งมื้อนี้ ถือว่าหมาน เลาะไปเลาะมา มาตกอ่าวครับ หมายเดียวได้ 11 แต้มเลย 12 ครับ ตัวแรก เลาะมานำทางเนาะครับ พอโลหนึ่งแล้วหม่องนี้ปล่อยออกถิ่มหนึ่ง ปล่อยลงน้ำแต้มหนึ่ง พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ มื้อนี้มากัน ถือว่าหมานอยู่ครับ หลังจากห่างหายไปหลายมื้อ กลับมาเริ่มใหม่ ถือว่าหมานได้โลหนึ่ง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งขยาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ถือว่าหมานอีกมื้อหนึ่ง ถือว่าผ่าน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ค่ะ สุดยอด เอากบ ตกพง มื้อนี้มาตกพง